ท่านเปาได้ข่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการนี่เพิ่นสิแจกแท็บเล็ตบ่ครับ
อืม เจ้าบ่อยู่ไสมาท่านกงสุลเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว เขาจะเปลี่ยนไปเป็นโน้ตบุ๊กตัวท่าน
แสดงเพิ่นกำลังสิพัฒนาการศึกษาให้มันดีขึ้นแม่นบ่ครับท่านเปาแจกโน้ตบุ๊กแจกเทคโนโลยีให้เด็กน้อย
ให้มันพัฒนาในสันทอรัฐบาลสุดก่อนนี่ แจกแท็บเล็ตซุมื้อนี้แบตบวมสั่งบ่ระเบิดใส่กระหมองมันเนี่ยคือบ่เอาไปพัฒนาแนวอื่นเดียวนี่
เป็นหยังรัฐบาลคือต้องแจกแท็บเล็ตแจกโน้ตบุ๊กครับท่านเปา
นี่ละการจัดซื้อจัดจ้างของข้าราชการซุมื้อนี่ซื้อปลานิลในราคาซื้อสร้างสันตัว
ท่านเปาถ้าท่านเปาได้เป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนี่ท่านเปาสิมีวิธีวิวิสัยทัศน์แนวใดเฮ็ดให้การศึกษามันพัฒนาขึ้นครับท่านเปา
คันข่อยได้เป็นในการศึกษาประเทศเฮาบ่ไกลระดับโลกพุ่นบ่ท่านกงสุลอันดับแรกถ้าข่อยได้เป็นรัฐมนตรีนี่ข่อยสิยกเลิกนโยบายทั้งเบิดเกี่ยวกับการศึกษาคืนครูให้นักเรียนตัวท่านกงสุล
ผมก็เห็นรัฐบาลหลายสมัยเพิ่นก็ประกาศว่าเพิ่นสิลดงานให้คุณครู
หืมมันสิลดงานหามันหยังออกนโยบายมาแปดสิบกว่านโยบายครูต้องมาเฮ็ดนโยบายตามมันจนบ่ได้สอนนักเรียนผู้ตัว
แล้วเรื่องการพัฒนาการศึกษาความรู้เด็กน้อยเด้อครับท่านเปาตอนนี้ความรู้เด็กน้อยเฮาบ่ค่อยได้ส่ำใดเด้ครับสู้ประเทศอื่นบ่ได้
อันดับแรกยกเลิกวิชากระบี่กระบอง มึงจะมาจ้วงยกคิดที่เขาปืนกาดมึงตายข้ามองแล้วเปลี่ยนเป็นวิชาป้องกันตัวแทนตัว
แล้ววิชาเต้นลีลาเด้อครับเห็นท่านเปามักบ่แม่นบ่ครับ
มักหามันเดี๋ยวเขาหักคะแนนข่อยมันต้องเปลี่ยนเป็นวิชาเต้นหน้าฮ้านเต้นจังได๋บ่ให้ถูกตีนตัวต้องเหมาะสม
ท่านเปาคิดว่าอิหยังคือปัญหาหลักในการศึกษาไทยตอนนี้เฮ็ดให้การศึกษามันพัฒนาบ่สู้ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับท่านเปาการศึกษาของเราไปบ่ทันหมู่ครับ
นี่แหละข่อยบอกหลายเทื่อว่าการศึกษาไทยนี่มันกว้างแต่มันบ่เลิกตัวจะเรียนหาที่แตกหยังตารางธาตุทองขามมือขามขึ้น เอ็น เอ โซเดียม เอช อี ฮีเลียมข่อยบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังกับมันอยู่นี่
แล้วท่านเปาคิดว่าควรเฮ็ดหลักสูตรเกี่ยวกับวิชาหยังครับท่านเปา
นอกจากวิชาพื้นฐานอ่านออกเขียนได้ก็เพิ่มการลงทุนต่อการเฮ็ดธุรกิจ
การเฮ็ดธุรกิจนี่มันต้องเป็นอาชีพแนวใดล่ะครับท่านเปา
ก็ธุรกิจออนไลน์ที่ท่านกงสุลเพิ่มวิชาการเงินการลงทุนวิชาเกี่ยวกับภาษีและก็พวกกฎหมายพื้นฐาน
และจากที่ท่านเปาเว้ามานี่เด็กน้อยสิสามารถก้าวทันโลกทันเทคโนโลยีแม่นบ่ครับท่านเปา
มันก็ต้องเอามาใส่แล้วเนาะวิชาการเงินการลงทุนมันสิเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดอีหยังมันก็สิคิดออกตัวเด็กน้อยต่อไปอันนี้สอนไปเป็นแต่ลูกน้องเขาเป็นขี้ข้าเขาประเทศไทยมันสิเจริญจักเทื่อบ่เดี๋ยวนี้สอนบิตคอยน์คริปโตบล็อกเชนส่วนตัวอันนี้สอนปีทาโคราตรีกวนมิติกูสิเสียเงินเมียซื่อๆกูบ่ต้องใส่ดอกมั้ง